คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ดวงตาพร่ามัว มองจอแล้วแสบตา ใช่คุณหรือเปล่าครับ ในยุคที่ต้องอยู่หน้าจอคอมนานๆ มือถือนานๆ หรือแท็บเล็ตตลอดวัน หลายคนเริ่มมีปัญหาปวดตา ตาพร่ามัว น้ำตาไหลบ่อย หรือมองเห็นไม่ชัดในตอนกลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียน วัยทำงาน หรือแม้แต่ผู้สูงอายุ ล้วนเสี่ยงต่อภาวะตาเสื่อมจากแสงสีฟ้าและมลภาวะรอบตัว ลูทีนวิส บาย นาลินนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาครับ ช่วยบำรุงสายตาโดยตรง ด้วยสารสกัดคุณภาพสูงจากธรรมชาติที่อัดแน่นในแคปซูลเดียว ลูทีน แอนด์ ซีแซนทีน จากดอกดาวเรืองนะครับ ช่วยกรองแสงสีฟ้าและลดความเมื่อยล้าของดวงตา Blackcurrant and Bilberry Extract ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตในดวงตานะครับ บำรุงจอประสาทตา ลดอาการแสบตาและตาแห้ง เบต้าแคโรทีน แอนด์ ไลโคปีน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างสุขภาพตาในระยะยาวครับ เพียงวันละหนึ่งแคปซูล ดูแลสายตาของคุณให้สดใสเหมือนใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้สายตาหนัก เล่นมือถือ ขับรถตอนกลางคืน หรือมีปัญหาจอตาเสื่อมก่อนวัยครับ ปลอดภัยได้มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา มาปกป้องดวงตาคู่สำคัญก่อนสายเกินไปนะครับ ด้วยลูทีนวิส ตัวช่วยดีๆ ที่คู่ควรกับคุณ สั่งซื้อที่พิกัดในตะกร้าด้านซ้ายมือได้เลยครับท่าน